วันนี้เรามาฟังปรัชญาของจีนกันบ้างนะคะ เถียงชนะลูกค้า ชนะแล้วลูกค้าก็น้อยลง เถียงชนะเพื่อนร่วมงาน ชนะแล้วความสามัคคีก็หดหาย เถียงชนะเจ้านาย ชนะแล้วก็ไม่ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เถียงชนะญาติ ชนะแล้วความเป็นญาติก็จางหาย เถียงชนะเพื่อน ชนะแล้วเพื่อนนั้นก็น้อยลง เถียงชนะคนรัก ชนะแล้วความรักก็จืดจาง เถียงชนะใครสู้ชนะตัวเองไม่ได้ ให้ตัวเองเข้มแข็งเติบโตมั่นคง ถึงจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง วันนี้พี่แคทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะดุยสวัสดีค่ะดุย